ด่วนขณะนี้ aresenal ได้เปิดโต๊ะเจรจากับ kai havertz เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่า aresenal ได้เปิดโต๊ะคุยเจรจากับ Chelsea เพื่อทำการซื้อ kai havertz แล้ว โดยตอนนี้ Chelsea ตั้งมูลค่าอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ แหล่งข่าวได้กล่าวไว้ว่า Chelsea นั้นอาจจะยอมในมูลค่าที่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ เนื่องจาก aresenal ไม่พร้อมจ่ายในราคา เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ ตอนนี้เรอัลมาดริดก็กำลังมองมอง kai havertz อยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เอาค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ของ kai havertz มาพิจารณาครับ โดยขณะนี้ aresenal จะทำการโฟกัสไปที่ดีแคนไลท์ก่อน kai havertz ครับ จึงคาดการณ์ว่าในตอนนี้ดีลอาจจะไม่ได้เสร็จสิ้นภายในเร็วๆนี้ เหตุผลที่ Chelsea ขายให้ aresenal แพงกว่าเรอัลมาดริดนั่นก็เพราะว่า Chelsea ไม่อยากยื่นหอกให้ศัตรูในลีกร่วมกัน ฉะนั้นจึงทำการขายแพงขึ้น ตอนนี้ต้องลุ้นกันแล้วนะครับว่าหอกของเราที่มันทื่อๆจะได้ย้ายไปอยู่กับทีมที่แข็งแกร่งไหมต้องรอดูกันครับ